สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ Lee Design จะมาชวนเพื่อนๆพับเหรียญโปรยทานรูปแบบดอกแคฝรั่งสวยๆน่ารักน่ารักอีกแบบหนึ่งกันนะคะด้วยริบบิ้นกากเพชรใสนะนี่นะคะเดี๋ยววันนี้เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลยจะมีกรรไกรเหรียญริบบิ้นค่ะวันนี้ลีจะใช้ริบบิ้นตา TW เป็นกากเพชรใสเบอร์ 2 เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยค่ะลีจะตัดริบบิ้น 4 เส้นที่ความยาว 37 เซนติเมตรรวบมารวมกันพับจากด้านนอกเข้ามาด้านใน 10 เซนติเมตรจะได้แบบนี้นะตัวนี้ลีตัดแล้วก็พับไว้แล้วทีนี้เราก็จะมาเริ่มสานกันนะ ลีก็จะจับริบบิ้นเส้นที่ 1 ขึ้นมาเราจะเอาเส้นด้านสั้นไว้ด้านบนทั้ง 4 เส้นแต่จะเอาด้านกากเพชรไว้ด้านในทั้ง 4 เส้นนะเส้นที่ 1 สวมด้วยเส้นที่ 2เส้นที่ 2 สวมด้วยเส้นที่ 3เส้นที่ 4 กดตรงรอยพับ สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องที่ 1 แล้วก็เปิดออกดึงเอาเส้นที่ 3 ออกมา จับให้เข้าที่ค่ะ เราก็จะได้เป็นฐาน 4 เสร็จแล้วใส่เหรียญลงไป สานทับเหรียญทั้ง 4 ด้าน เสร็จแล้วเราก็จะมาดูทั้ง 4 ด้านกดกดจับจับให้กระชับ กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับเหรียญกันอีกครั้งหนึ่งนะทั้ง 4 ด้านนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาดูทั้ง 4 ด้านกดกดจับจับให้กระชับ กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันนะ ลีจะจับริบบิ้นพับลงมาด้านล่างพับไปฝั่งด้านขวา แล้วก็พับไปด้านหลังขยับมาตรงปลายเสียบลงไปตรงฐาน แล้วเราก็จะกดริบบิ้นลงไปได้แบบนี้ต่อเลยนะเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง 4 เส้นเลยนะเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ จะได้แบบนี้นะเสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันนะ ลีจะจับริบบิ้นเส้นที่ 1 ทับด้วยเส้นที่ 2 เส้นที่ 2 ทับด้วยเส้นที่ 3 แล้วก็เส้นที่ 3 ทับด้วยเส้นที่ 4 เราจะมีริบบิ้นเรียงกันมา 4 เส้นแบบนี้นะเสร็จแล้วรวบมารวมกันจับหมุนนะ แล้วลีก็จะให้นับตรงฐานของเส้นที่ 4 เราจะนับมา 4 ช่องนะ 1 2 3 4 นี่นะคะ จับเอาริบบิ้นหมุนมา ก็จะชนหนึ่งรอบพอดี เสร็จแล้วจับเอาริบบิ้นเส้นด้านในออกมาก่อน จับริบบิ้นพับลงมาด้านล่าง ขยับมาตรงปลาย เสียบลงไปตรงฐานช่องที่ 4 ค่อยๆดึงค่ะ จะได้แบบนี้ ต่อเลย เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง 4 เส้นเลยนะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ จะได้แบบนี้นะคะ ดูความเรียบร้อยอีกนิดนึง นี่นะ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันนะ ลีจะจับริบบิ้นเส้นนี้ จับริบบิ้นพับไปด้านหลัง เอียงมาฝั่งด้านขวา ขยับมาตรงปลาย เสียบลงไปใต้กลีบด้านหน้านี้นะคะ ริบบิ้นออกมาตรงด้านล่างนะ ค่อยๆดึงค่ะ ได้แบบนี้นะ ต่อเลย เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง 4 เส้นเลยนะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ได้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาดูความเรียบร้อยกันอีกนิดนึง ทุกกลีบทุกเส้นเลยนะ นี่นะ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันนะ ลีจะจับริบบิ้นเส้นนี้ จับริบบิ้นสอดเข้าไปในตัวกลีบดอกนี้นะคะ นี่นะ ค่อยๆดึงค่ะ จะได้แบบนี้นะคะ ต่อเลย เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง 4 เส้นเลยนะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่นะคะได้แบบนี้นะเสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันนะ ลีก็จะจับริบบิ้นเส้นนี้จับริบบิ้นพับไปด้านหลังขยับมาตรงปลายแล้วก็เสียบลงไปหลังเส้นนี้นะคะหลังกลีบนี้นะตรงฐานนะคะ ริบบิ้นจะออกมาตรงด้านล่างนะ อาจจะสั้นนิดนึง นี่นะคะจะได้แบบนี้ต่อเลยเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง4เส้นเลยนะเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่นะคะได้แบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็จะมาดูทุกกลีบทุกเส้นอีกครั้งหนึ่ง นี่นะคะสวยงามน่ารักน่ารักแบบนี้กันเลยนะเสร็จแล้วเราก็จะมาตัดปลายริบบิ้นกันนะคะของลีจะตัดเสมอตรงฐานนะนี่นะคะแบบนี้ทั้ง4ด้านเลยค่ะตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้แบบนี้นะนี่นะคะสวยงามน่ารักน่ารักอีกแบบหนึ่งกันเลยนะนี่ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเหรียญโปรยทานแบบง่ายๆของ Lee Design นะคะตัวนี้จะเป็นลายดอกแคฝรั่งสวยๆน่ารักน่ารักแบบง่ายๆเพื่อนๆชอบก็เข้ามาทำกันนะคะถ้าชอบคลิปนี้ลีฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามช่อง Lee Design ด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ